เอาละครับผมก็สวัสดีทุกคนด้วยผมตอนนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Legends อีกแล้วนะ แต่ว่าไม่ต้องแปลกใจนะทำไมมาอยู่กับไอ้บาดักซูเปอร์ไซย่าแทนโงกุน4เบต้านั่นเอง เพราะว่าคลิปนี้มันทำไปก่อนแล้วยังไงล่ะ เพราะงั้นก็ขอท้ายมันเสร็จก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยไปทำคลิปอันนู้นนะ เดี๋ยวเอาไว้เล่นก่อนนะครับผม gameplay ก็จะเริ่มตอน4นาที23 วินาทีนะ มาเจ้าบาดักนี่ก็ผมมีถึง3ดาวแดงเลยนะครับ แล้วก็เซนไค7เรียบร้อยแล้วนะ ก็มันเป็นตัวละคร buff ที่ค่อนข้างจะ ดีใน patch เก่านะครับ และผมก็ไขข้อข้องใจโดยการนำมารีวิวซะเลยนะ หมัดกับบาสก็ไม่มีอะไรนะครับ ส่วน ใน art ก็ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ ส่วน Special Move นะครับผมจะทำ damage เป็นการแบบว่า ท่วงแทงนะครับผม แล้วก็ทำให้ฝั่งนู้นเนี่ย จั่วการ์ดเนี่ยช้าลงนะ1ระดับ 15 วินาที แล้วก็ติดเลือดไหลนะครับจำนวนมากนะ 100% ด้วยนั่นเอง มาที่การ์ดเขียวนะครับ กดปุ๊บเนี่ยก็จะรีเลือด 10% นะ แล้วก็รีกิ 30 ด้วย พร้อมกับยกเลิกพวกค่าฐานะติดลบต่างๆของเราออกทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็มาในส่วนของการ์ด ultimate นะ การ์ด ultimate นี่ก็จะพุ่งไปนะครับผม แล้วก็เมื่อทำการกดโดสตูเนี่ย จะรีกี 60 พร้อมกับรีเกตลงมา 100% เลยนะครับผม แต่ไม่มี Blast Armor นะ ในส่วนของเมบิตี้นะครับ กดปุ๊บก็จะเรียก ultimate ขึ้นมือ damage แรงขึ้น 40% 20 วินาที แล้วก็จั่วไพ่เนี่ยเร็วขึ้นนะครับ 1 ระดับอีก 15 วินาทีด้วยนั่นเองนะ ก็ถือว่าไม่ค่อยมีอะไรนะ ไม่ได้แบบ รู้สึกว่ามีอะไรเด่นๆเลยนะครับZ ability ก็ที่ 3 นะ จะบวกจาก tag ซูเปอร์ไซย่าบวก damage หมัด 23% แล้วกันหมัด 23% นั่นเอง ก็ถือว่าน้อยนะ เพราะว่าตัวละครเก่าด้วยนะครับ ปัจจุบันก็ควรจะ 30 ไปแล้วนะ ก็ในส่วนของเซนไคบิตี้นะ จะบวกกับตัวละครที่มี tag สีฟ้าก็เป็น tag ไซย่านะครับ จะบวก damage หมัดกับ blast เนี่ย 40% กันหมัด blast อีก 35% นั่นเอง มา unique อันแรกกันเลยนะครับเมื่อตัวละครนี้เข้าสู่สนามนะ แล้วเกิดเพื่อนในทีมเนี่ย มีซูเปอร์ไซย่านะ ก็ทำการบวก damage 40% ค่าการ์ดหมัด blast เนี่ย ลดลงนะครับผมหมัดเนี่ยลดลง 5 blast ลดลง 10 นะ แล้วก็รีกิเดี๋ยวขึ้น 70% ให้กับตัวละครนี้นั่นเอง แล้วก็จะรีทุกครั้งนะที่เปลี่ยนตัวด้วยนะครับ ในส่วน unique กันที่ 2 นะ ก็จะบวกให้กับ tag ในทีมนะที่มีซูเปอร์ไซย่านะครับ รอบนี้ก็คือถ้าเกิดเราเนี่ยสับตัวไปนะ แล้วฝั่งนู้นฝั่งเพื่อนแล้วเนี่ยเป็นซูเปอร์ไซย่าก็จะบวก damage 25% 20 วิ อัตราการติด critical เนี่ย เพิ่มขึ้น 30% 15 วินะครับ แล้วก็คีแรงขึ้นเนี่ยอีก 70% เลยนะ 15 วินาทีนั่นเองก็คือ เหมาะกับตัวละครที่แบบคีแตกบ่อยๆนั่นเองนะครับ ถือว่าแจ่มมากๆเลยนะ ในส่วนของ unique ที่ 3 นะครับ ก็จะบวก damage เนี่ย 10% นะ ทุกครั้งที่เพื่อนในทีมเนี่ยทำการกดหมัดกด blast นะ ใส่ศัตรูหรือว่า Special Move นั่นเอง จะสูงสุดอยู่ที่ 50% เลยนะครับ สามารถทับซ้อนได้นั่นเอง และในส่วนของ unique อันที่ 4 นะครับผมอันสุดท้ายแล้ว ก็คือตัวละครนี้เนี่ยจะรับ damage เบาลงนะครับ 20% นะเมื่ออยู่ในสนาม และเมื่อผ่านเวลาไป 50 วิเนี่ย damage จะแรงขึ้น 30% จั่วไพ่เร็วขึ้น 1 ระดับยกเลิกไม่ได้ด้วย แล้วก็ฮิวเลือดแรงขึ้นเนี่ยอีก 30% เลยนั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของการ์ดกันเลยนะว่าการ์ดของมันเนี่ยจะแจ่มว้าวแจ่มแมวขนาดไหนนะ ในส่วนของการ์ดใบแรกนะครับ พี่แกก็มีการ์ด unique เป็นของตัวเองด้วยนะ ไม่ได้หมายถึงแบบเป็น unique tag นั่นเองก็จะบวก damage หมัดบาสเนี่ยค่อนข้างจะสูงเลยทีเดียว บวก special move อีกเหมาะกับแกมากๆเลยนะ แต่ก็ปั้นโคตรยากเลยนะครับ ใบที่2ผมก็แนะนำเป็นใบนี้นะ เพราะว่า มันไม่รู้จะเอาใบไหนแล้วจริงๆนะครับ มันใส่ได้น้อยมากนะบาดักเนี่ย แต่ว่ามันหายากนะครับ เพราะงั้นก็การ์ดที่ผมแนะนำว่าตามอัธยาศัยให้เลยนะ ใครมีไหนก็ใส่นั้นนะครับ โดยส่วนตัวเนี่ยผมปั้น การ์ดใบนี้มาแล้วนะครับ แล้วก็มีเจ้าการ์ดซิงไคอีกใบหนึ่งนะ ซึ่งผมมองว่าน่าจะคุ้มค่าที่สุดแล้ว คือใบนี้ นะครับ แต่ว่า ก็ตามงบนะครับ ผมใครมีงบเท่าไหร่ก็จัดเลยนะ โอเค ไปดูในเกมกันครับว่ามันจะรอดหรือจะร่วงนะในยุคนี้นั่นเอง ก็เข้ามาในส่วนของเกมแรกเลยนะครับเฮ้ยพอดูเวลาแบบว่าเรียกอะไรนะ เวลาคลิปของคลิปนี้แล้วนะครับ แม่งก็พอๆกับคลิป summon กาชาเลยนะ 16 นาที 40 วิเหมือนกันเลยนะครับ น่าจะ 40 เหมือนกันนะ นี่ผมมาดูสถานการณ์ก่อนนะครับว่ายังไง ทีนี้ผมหยิบมาคือเจ้าโกจิต้านั่นเอง แล้วก็เจ้าบีโต้ UL นะครับ ผมจะปล่อยเขาทำ damage ไปเล็กน้อยถึงปานกลางก่อนนะ ขอสารภาพเลยนะครับว่ามัน damage เนี่ย แรงมากๆเลยนะ แต่ว่านั่นแหละฮะ damage มันแรงก็จริงนะครับ แต่ว่ามันเก่าพอสมควรนะครับ ตัวละครนี้มันเหมาะกับการ buff มากกว่านะ แต่ก็ถือว่าเป็นไกด์แนวทางครับสำหรับคนที่คิดว่าจะปั้นขึ้นมาเล่นนะ ที่จริงผมปั้นมาก็เพื่ออยากลองเล่นโดยส่วนตัวนะครับ ก็เลยแบบว่าปั้นขึ้นมาเพื่อลองใช้งานดูนะว่ามันจะ work หรือเปล่านะ คลิปนี้อาจจะเป็นคำตอบให้หลายๆคนได้เลยนะครับ ตอนนี้คือผมก็ทำการใช้เบจิโต้ทำ damage อัดให้มากที่สุดเลยนะครับ ไปชูมูไปก่อนเลยได้จั่วไพ่ขึ้นมือด้วย นะผมกดเปลี่ยนเป็นบาดักมาเลยนะ บาดักนี่คือเน้นเอามาสับตัวให้เพื่อนนั่นเองครับ ไม่ใช่ตัวทำ damage หลักนั่นเอง เพราะพี่แกเนี่ยเป็นตัวที่ buff ให้เพื่อนดีมากเลยนะครับ นี่ไงเจอเชิงหนาเชิงนิ่งของผมเข้าไปนะครับ โดนผมก่อนแล้ว โอ้โห แต่ว่าเขาดันเปลี่ยนตัวมานะครับ โอ้โห มี Special Move ด้วยนะฮะ แบตเตือนนะ ขออภัยด้วยนะ แบตเตือนนะ ผมลืมชาร์จแบตมานะฮะ <laughs> วันนี้ผมก็รอดูสถานการณ์ว่ายังไงนะครับผม กดมาสวนกันไปทันทีเลยครับผม นี่คือทำการเปลี่ยนดู damage ที่มันทำนะครับ นี่สำหรับโกจิต้านะ ก็ถือว่าไม่ได้แรงมากนะครับสำหรับการ buff มาแล้วด้วยนะ แล้วเขาเปลี่ยนเป็นทั้งพอดีเลย ถือว่าโชคดีของเรานะครับ คือถ้าเป็นเบจิโต้เนี่ยมันก็จะมี Endurance ไง แต่ทั้งก็คือตุยเยสไปเลยนะ เอาต่อยที่รังไข่นะผม ถ้าเป็นชีวิตจริงก็ตายหาไปเรียบร้อยครับ ต่อยขนาดนั้น ต่อให้แม่งไม่ต้องมีพลังก็ตามนะ ตอนนี้เราก็ได้มา1ตัวแล้ว ถือว่าคุ้มมากนะครับ ได้ทั้งที่เลือดเต็มมาเลยอ่ะ เดี๋ยวเราดูสถานการณ์ครับว่ายังไงไปชิมูสวนกันไปเลยนะครับปึ้ม คือผมก็ตั้งใจจะให้เขาติดเฟนนะแต่ว่าเขาไม่ติดเฟนเลยนะครับ โอ้โหการเขียวของเจ้าเบจิต้านั่นเอง ก็ปล่อยเจ้าเบโต้รับ damage ไปก่อนนะครับ คือผมว่ามันจะดีกว่านี้นะถ้าเกิดว่าเอาเจ้า ซูเปอร์ไซย่า Bardock เนี่ยไปอยู่กับ ไอ้นั่นนะครับเบต้าตัวตรงข้ามนั่นเองเพราะว่ามันเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันด้วยนั่นเอง อันนี้คือแบบว่าผมยอมทิ้งเบโต้ไม่ได้จริงนะฮะเอาบาดักมาตายไปเลยกันนะครับ ดูว่ามันจะรอดไหมนะฮะโอ้โหเลือดเหลือ20,000นะครับผมเอากดหมัดไปก่อนนะครับแต่ว่าเขาต้อง tap อยู่แล้วนะฮะผมไม่ได้ปัดข้างนั่นเองนะครับ ดูสถานการณ์แล้วยังไงยืนเหมือนเขาจะมี Rising นะครับให้ผมเดาเนี่ยยังไงจริงๆด้วยนะฮะ เพราะว่าเขายืนนิ่งเหมือนจะรอยัดผมกลับมาเลยนะ โอ้แต่ว่าผมยังโชคดีอยู่นะครับในการกดไพ่เนี่ยถูกนะ เรื่อยๆคืนมาหน่อยด้วยนะครับผมทำการปัดหมัดไปเลยนะครับถือว่าโชคดีจริงๆเลยนะที่มันมียูนิคพิเศษอย่างนี้นะไปชิมุสวนกลับมาอย่างนี้ จัดไปเลยนะครับตรงนี้เรามีการ cover change ด้วยนะเพราะงั้นผมจะรีบใส่ damage ให้ได้มากที่สุดเลยนะครับ การเขียวไปก่อนเลยจากนั้นก็บาสขึ้นมือเต็มมาอย่างนี้ถือว่างดงามมากเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นเจ้าบีโต้เนี่ยก็คือกดเมนมาเลยนะแต่ก็ไม่มั่นใจว่ามันจะตายนะครับ แต่ก็ทำ damage ได้สูงที่สุดก่อนนะเท่าที่ผมจะทำได้ไปเลย เบโต้นี่น่าจะเป็นตัวละครที่ผมเนี่ยเสียเพชรไปจำนวนมากที่สุดแล้วนะครับในตัวละครเกมนี้เนี่ย ถามว่าคุ้มไหมตอบตรงๆหลังแม่งเลยไม่คุ้มนะครับโดนยำเละเป็นขี้นะ คือเอามามันก็โดนคูลเลอร์ฆ่าจริงๆนะครับเบโต้เนี่ยมันสู้คูลเลอร์ไม่ได้ครับคูลเลอร์มันล้างสีอะ ต่อให้มันไม่ล้างไอ้ตัวนี้มันก็แพ้สีอยู่แล้วนะครับ โอ้โหโดนเขา ultimate ไปนะแต่ผมมั่นใจว่ามันน่าจะรอดนะเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่ได้แพ้สีด้วยนะครับ โอ้โหแม่งตีตัวชนะสีตายอยากจะเชื่ออยากจะร้องครับตัวละครแม่งเก่าก็แบบต้องทำใจครับ นี่ก็เหลือเจ้าเบจิโต้ตัวเดียวนะแล้วผมก็เหลือแค่ไลซิ่งด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าจะพลิกสถานการณ์ยังไงเหมือนกันนะ รอดูนะครับว่าผมจะได้รีเกตหลบคืนไหมนะครับสรุปผมได้รีเกตหลบคืนนั่นเอง ดูว่าเขาจะ tap เข้ามาหรือเปล่าเอาแล้วเขา tap เข้ามาครับผมทำให้ผมเนี่ยสามารถทำจังหวะ combo ที่ดีมากขึ้นได้นั่นเองนะถือเป็นโชคดีของผมเลยนะครับที่เขาเลือกจะ tap เข้ามา เดี๋ยวพยายามจะหลอยเอาหลอดใหญ่เขาออกให้ได้ก่อนนะครับผม อย่างนี้ผมก็ต้องตัดสินใจแล้วฮะว่าจะยังไงครับผม ทำการกดไอซิ่งเลยนะครับมาวัดดวงกันดีกว่านะใครพลาดก็มีโอกาสตายเท่ากันเลยนะครับ โอ้โหแต่ว่าโชคชะตาและดวง บุญพาไปของผมนะทำให้ผมเนี่ยเอ้ยชักปลั๊กออกไปกลางไวซิ่งเลยนั่นเอง ในทีมถัดมาก็เหมือนจะเป็นทีมมูวี่นะซึ่งแม่งก็เป็นทีมที่โคตรจะมหาหินมหาเมตาเลยนะครับผม โอเคนะโอ้โหจะปัดไปจังหวะโดดพอดีเลยนะครับถือว่าสวนกลับไม่ทันนะเหมือนเขาจะพลาดนะครับเหมือนจะปัดเข้ามา2ทีนะ แล้วผมทำไมผมไม่กดก็ไม่รู้นะเขาไม่มีหลบแล้วนะถือว่าพลาดเหมือนกันนะ เขากดมาสวนมาทีผมก็ทำการ ตอบคอมโบก่อนนะครับผมเป็นไงโอ้โหความคมนี้มันได้แบบใดมานะครับผม แล้วคือตอนนี้คือเปลี่ยนเป็นเอาเจ้าไอ้เบจิโต้ออกไปแล้วครับเอาเป็นโบลี่ลงมาแทนนะ ก็ damage โบลี่ถือว่าใช้ได้อยู่ทีเดียวเลยนะครับผม ชาร์จไม่ขึ้นเลยตัวละครนี้เก่าเลยนะ ตัวละครเซนไคข้างหลังนี้ก็ถือว่าจะเป็นเหมาะกับตัว buff มากกว่านะไม่เหมาะกับมาเล่นแล้วนะ โอเคเปลี่ยนตัวทำ damage เพิ่มไปเลยครับเสยคางไปเลยนะ มาทำกันปุ๊บกด Rising ไปเลยนะครับไม่รู้จะเปลี่ยนตัวหรือเปล่านะไม่เปลี่ยนด้วยครับถือว่า ฉลาดนะไม่เปลี่ยนตัวอย่างนี้เนี่ยไม่รู้แม่งจะ Rising ตายไหมนี่เราไม่ได้แพ้สีเว้ยประเด็นอะดูดิครับแม่งยังกับคนแพ้สีอะ ผมแม่งดูดีฮะ damage 2ตัวนี่คือเอากวางบีดแบบ โอ้พระเจ้าเอาเลือดกวางบีด Rising ไม่ลงนะฮะ2 ล้านบ้าปะเนี่ยนี่เราไม่ได้แพ้สีด้วย ผมถึงบอกไงครับว่า มันกากขึ้นมากแล้วนะครับเมื่อก่อนที่มันเก่งมากนะตอนนี้มันอยู่ patch ยูฟูเนี่ย ใครที่ทันแบบ patch ยูฟูนี่จะรู้ว่ามัน สับให้ยูฟูมา special move นี่คือโอกาสตายสูงมากเลยนะครับ ถือว่าโชคดีเขาเปลี่ยนเป็นคูลเลอร์มานะก็ทำ damage เพิ่ม แบกมันดูทรงไม่น่าแรงนะครับ มาสัก500,000ได้นะเปลี่ยนเป็นบูลลี่ทำ damage ต่อไปเลยนะครับ drop combo ไปก่อน1ทีนะเพราะผมคิดว่ายังไงเขาก็ต้องไอ้นี่นะเดี๋ยวโดนสวนกลับมาจะตายได้นะครับ ได้บูลลี่ไปก่อน1ตัวถือว่าคุ้มมากนะตอนนี้คือผมโคตร top form เลยนะแทบจะไม่โดน damage เลยเขาออกไปเลยนะครับผม ทีมถัดมาก็เป็นซุปเปอร์ไซย่าเหมือนกันนะ แต่ว่าไม่หยิบมานะครับเหมือนจะหยิบลูกผสมมาแทนแล้วคนนี้จะสายยืนนิ่งหรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เริ่มนิ่งไม่ไหวแล้วนะครับผมมาโดน damage ต่อไปเลย แต่ที่เห็นได้อย่างหนึ่งนี่คือ MUI ตีผมเบามากนะ แต่ปัดหลบได้นะครับตอนสถานการณ์โอเค ก็ drop combo ก่อนนะครับผมเป็นไง การ drop combo หลังนี้เริ่มแม่นยำขึ้นมากแล้วนะครับทำ damage กับเจ้าโบวี่ไปเลยนะ คือผมก็ไม่น่ารีบเปลี่ยนตัวนะครับเพราะว่า เจ้าโบลี่เนี่ยเกณฑ์หลบมันจะได้รีทิ้งนะ ด้วยความที่เราลืมนะไม่ได้เล่นนานนะพลาดเลยนะครับ โดน Special Move นะผมขอเปลี่ยนก่อนเลยนะครับอ๋อเป็นการ์ดเขียวนะคือผมแยกไม่ออกนะว่าโบลี่ท่าไม่ Special Move หรือท่าไม่การ์ดเขียวนะครับ ปัดมาแบบนี้สวยครับ แต่อัด Special Move ไม่ได้เดี๋ยว MUI แม่งมาลงมาเชนแต่ว่าเป็นไอ้นี่แทนว่ะ ตัวเขามันเชนรับ2อย่างเลยนะของอันตรายมากนะครับเดี๋ยวผมยิงบาสไปแล้วนะครับ พลาดมากเลยคือเขากด Rising เร็วมากเลยนะ น่าแปลกใจมาก ตอนนี้ก็คือเจ้าบาด็อกผมเนี่ยบาดักหรือบาด็อกแล้วแต่จะเรียกอะไรแล้วแต่ถนัดปากนะครับกระต่ายหาเรียบร้อยแล้วนะ เหลือโกจิต้านะครับตัวเขานี่ meta มากๆเลยนะ คือตัวเขานี่แม่งรับเขาเรียกอะไรรับทุกไพ่เลยนะสังเกตดูดิครับ ไอ้รับบาสหมัด ไอ้โกฮังก็รับบาสหมัดไอ้นั่นแม่งก็รับทุกใบเลยนะครับผมยกเว้นไลซิ่งนะถือว่า ไม่เกรียนจริงเลยนะตัวที่เขาเอามาเนี่ยถือว่าแท็ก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 กันรัวๆเลยนะครับ โมลี่มารับแทนนะ หวังว่าจะตายนะครับผม ก็ตายผมเถอะนะจะได้ 2-2 เท่ากันนะมีโอกาสชนะบ้างกับเขานะครับ ตอนนี้ในเกมก็สามารถทำการเปลี่ยนสีได้แล้วนะสีชุดเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้สีชุดไหนก็ ลองไปกด ซื้อกันได้นะแต่ประเด็นคือเราไม่รู้นะครับว่าสีไหนเนี่ยมันเป็นยังไงนะน่าเสียดายมากในมุมมองผมเนี่ย เราก็ได้ทำ damage เจ้ากวางบรีสไปเล็กน้อยนะครับผม คือถ้าเขาไม่เปลี่ยนเนี่ยผมกะจะ ultimate ใส่ไปเลยนะเพราะมี Cancel Durant อยู่แล้วนะครับ ไปเลย let's go แต่มั่นใจยังไงไม่ต้องเปลี่ยน MUI นะครับ น่าจะเก็บกวางบีดไว้ยังไม่กด ultimate เลยนะกวางบีดเนี่ย ไม่ติด friend ให้กูเลยเพื่อนเอ้ย ลองดูสถานการณ์ยังไงครับผมผมจะต่อยเขาไปเลยนะ คิดว่าเขาน่าจะโลกนะแต่ว่าไม่โลกเลยนะนิ่งมากเลย แถบไล่ออกไปก่อนนะต่อยไปทีนึงเพิ่มเลือดไปก่อนนะครับ รอเขาปัดนะฮะเปลี่ยนตัวจังหวะดึงด้วยนะครับผม นะใส่ ultimate ลงไปเลย ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่านะ ไงตายไหมโอ้โหตายนะครับผม damage แค่นี้ถือว่างดงามจริง เราแถบออกไปได้นะครับผมถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ก็ชาร์จเอา Special Move นะไม่เอาบาร์นะครับเดี๋ยวไพ่มันต่อไม่ได้นะ โอ้โหเดี๋ยวผมขยัดหน้าผมมาอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่แย่จริงเลยนะครับเปลี่ยนตัวเลยนะครับผม เกรดดันเต็มพอดีนะถือว่าแม่งเป็นเรื่องที่โคตรสวยเลยนะเห็นไหมโอ้โหแล้วเอาโบลี่เนี่ยคือเขาจะแบบถีบโบลี่ผมเลยนะรอปัดนะผม รู้สึกว่าจะพูดนะครับผมเยอะเกินไปแล้วนะ ไอ้มันลดหล่อนเฮ้ยจับผิดตัวเองหน่อยนะว่าจะพูดนะครับผมกี่ครั้งนะต่อไปนี้ ตอนนี้ก็ทำ damage เพิ่มไปก่อนนะแล้วก็ทำการลดการ์ดเขียวไปเลยนะจะได้แบบรีเกจลมของเราด้วยนะครับ ตอนนี้คือเขาในมี ultimate ในมือนะเดี๋ยวไม่กดก็ตายสนา
So is it true you're all talk and no action?
ก็ไปดู final game ของเราเลยดีกว่านะครับ เหมือนทีม God ลูกผสมไฮบริดนะ หมายถึงว่าไอเนี่ยไอหัวขาวเนี่ยมั่วมาอยู่คนเดียวนะครับ อะไรทำ damage เพิ่มเติมไปก่อนเลยนะครับ เปลี่ยน Memory Special Move เลยนะ แต่คาดเดาสีถูกต้องนะ แต่ว่า มันไม่ได้แพ้สีนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกัน รอบนี้คือสีเราก็ชนะเกือบทุกตัวนะ เสมอสีแล้วก็ชนะ ดู damage ทำกับเจ้าไอ้นี่สิครับ คือแบบแรงมากนะน่าจะเป็นเพราะเขามีแค่5ดาวด้วยหรือเปล่านะ ไอ้งูกุลไข่เค็มนี่มันบางอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็แรงเกิน3ใบตายเลยนะครับ ผลพ่วงมาจาก buff ของเจ้าบาดักด้วยส่วนหนึ่งแหละ นี่ก็รอดูสถานการณ์ยังไง โหโดน damage เต็มๆเลยนะครับผม อีกแล้ว เปลี่ยน Super Change ก่อนนะครับ ตัด combo ให้หนังเริ่มรำคาญไม่อยากให้โดน combo เยอะเกินไปนะ เขาใส่เข้ามาอย่างนี้ ก็ drop combo ก่อนนะงั้นเดี๋ยวเจ้ากวางบีเนี่ยมันจะมา change เราเสียจังหวะสู้ต่อได้นะครับ ผมก็จะ ultimate ใส่ไปเลยนะกวางบีตายหาแน่นอน โอ้เดี๋ยวออกเกมไปแล้วนะครับ อยู่ว่าตานี้ตึงโคตรเลยนะผมเนี่ยโคตรตึงเลยนะ ดูจบแล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับผมจะได้แบบว่าแล้วครับผมอีกแล้วนะ โอเคว่าเจอคลิปหน้ากันนะ บ๊ายบาย